สวัสดีค่ะ เอสม่อนค่ะ หมายเลข 3 กัญญ์วรา แก้วจีนค่ะ คือหนูเนี่ยเป็นลูกพ่อค้าแม่ค้านะคะ บ้านขายไก่ทอด ก็เป็นลูกแม่ค้าวิ่งเล่นอยู่ในตลาดอะไรเงี้ยค่ะ เด็กจังหวัดมาเรียนกรุงเทพก็ไม่มีใครไม่มีเพื่อนไม่มีคนรู้จักอะไรเงี้ยค่ะ เวลาเหนื่อยเวลาท้อเวลาคิดถึงเนี่ยก็มองรูปนี้ก็แบบเรายังมีพ่อกับแม่นะสองคนเนี้ยที่เหนื่อยกว่าเรา เติบโตมาด้วยกับคำว่ากระเทยโดนดูถูกมาตั้งแต่เด็กเวลาเดินอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยคนก็ค่อนข้างที่จะมองเนี่ยเป็นตัวตลกนะอีเนี่ยแบบเป็นกระเทยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะอายก็เลยทำให้ไม่กล้าที่จะออกไปไหนเลือกที่จะอยู่บ้านเลือกจะเก็บตัวมากกว่าที่จะออกไปกับครอบครัว คิดว่าเป็นปมด้อยไหมตอนเด็กๆอาจจะคิดค่ะว่าเป็นปมด้อยแต่พอโตมาคิดว่าเราไม่สามารถเลือกเกิดได้อยู่แล้วเราเกิดมาแล้วเราคิดว่าจะทำยังไงให้พ่อกับแม่ภูมิใจกับคำว่ามีลูกเป็นกระเทยจะทำไงให้คนเหล่านั้นเลิกดูถูกพ่อแม่เราอย่างเงี้ยค่ะน้อยใจไหมตอนเด็กๆอาจจะมีบ้างค่ะแต่ว่าพ่อก็ไม่ได้แสดงความรู้สึกที่แบบรังเกียจถึงขั้นขนาดนั้นแต่เลือกที่จะเงียบมากกว่าแต่พอโตมาเขาก็แบบเปิดรับได้มากขึ้นนะคะก็รู้สึกว่าก็ดีใจนะรู้สึกแบบฉันโชคดีแล้วแหละที่ฉันยังมีพ่อกับแม่ฉันยังมีข้างๆคือหันไปก็ยังมีพ่อกับแม่อยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะ การที่ได้มาเข้ารอบ30คนเนี่ย พ่อค่อนข้างที่จะเปิดรับมากขึ้นแม่ก็แอบมาเล่าให้ฟังว่าพ่อไปบอกเพื่อนแล้วนะพ่อเริ่มจะโชว์ลูกแล้วคนนี้กล้าพูดเต็มปากว่าเนี่ยลูกฉันแล้วนะในใจก็รู้สึกว่าดีใจนะครั้งหนึ่งพ่อได้พูดคำนี้ออกมาแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่เราไม่เคยได้รับมาตั้งแต่เด็กค่ะ
I'm in it to win.